สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน สปอยซีรีส์เกาหลีเรื่อง Yumi's Cells ซีซั่นสอง อี พี สิบ ตอนที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงตอน ยี่สิบเก้า เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปฟังกัน ก่อนอื่นอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป ตอนที่ ยี่สิบเจ็ด โลกที่ต่างไปโดยสิ้นเชิง โลกเปลี่ยนแปลงไปอยู่เสมอ หมู่บ้านเซลล์ของยูมิก็ไม่ต่างกัน วันที่ยูมิเลิกกับบาร์บี้ ความรักก็เปลี่ยนเป็นร่างอวตารของโทสะ ทางด้านเซลล์ของยูมิ เซลล์นักสืบ ดูนี่สิ ถ้ายูมิโกรธตัวเอง เซลล์จะมีพลังพิเศษในการเปลี่ยนเป็นร่างที่ตรงข้ามกันโดยสิ้นเชิง ไม่ได้มีแค่เซลล์ความรักที่เปลี่ยนไป เซลล์แฟชั่นถูกสาปแล้วเปลี่ยนไปเป็นผู้ก่อการร้ายทางแฟชั่น เซลล์ขี้เหนียวกลายเป็นต้นไม้ที่ให้โดยไม่ยับยั้งชั่งใจ แล้วก็เซลล์นักเขียนกลายเป็น Prime Cell กลับมาทางด้านของยูมิ ยูมิที่กำลังนั่งพิมพ์งานอยู่นั้น โทรศัพท์เธอก็ดัง รูบีเพื่อนของเธอโทรมาถามว่า วันหยุดนี้พี่ว่างไหม พี่ไปนัดบอร์ดเถอะ ยูมิ นัดบอร์ดหรอ รูบี เพื่อนพี่ชายฉันเป็นนักบัญชี ตอนที่ฉันเอารูปพี่ในหนังสือให้เขาดู เขาก็อยากเจอพี่ อยากให้ฉันแนะนำพี่ให้ ฉันรู้จักเขาดี เขาสูงหนึ่งร้อยแปดสิบห้า นิสัยดีแล้วยังหล่อมากๆ ที่สำคัญเขาเด็กกว่าพี่ปีหนึ่ง เขามีพร้อมทุกอย่างที่จะตบหน้าบาร์บี้ ยูมิตอบไปว่า แต่ฉันยุ่ง deadline วันหยุดนี้พอดี ฉันยังไม่คิดเรื่องนั้น ฉันต้องไปประชุมแล้ว ไว้ค่อยคุยกันนะ คอนโทรซีที่กำลังนั่งรอยูมิอยู่นั้น เธอได้เข้าไปส่องไอจียูมิและพูดว่า เธอลบรูปทิ้งหมดเลย ตั้งแต่ตอนไหนนะ เธอเลิกกับแฟนแล้วหรอ มีหน้าล่ะช่วงนี้ เธอแต่งตัวเหมือนคนเร่ร่อน สักพักยูมิมาถึง ยูมิถามว่า รอนานไหม วันนี้หนาวกว่าทุกวัน เมื่อไหร่จะอุ่นขึ้นนะ คนโทซีพูดว่า คุณนักเขียน ต่อให้จะยากแค่ไหน ก็เข้มแข็งไว้นะครับ สู้ๆ ผมเชื่อว่าเมื่อไหร่ที่คุณก้าวผ่านมันไปได้ คุณจะดีขึ้น แล้วกลับมาแต่งตัวสวยเหมือนเดิม ยูมิ หมายความว่าอย่างไร วันนี้ฉันตั้งใจเลือกชุดนี้มาเลยนะคะ นี่ลุคนักเขียนไง คอนโทซี นี่ลุคเตรียมสอบ ยูมิ จริงหรอ ฉันดูเป็นอย่างนั้นหรอ คอนโทซีพูดขึ้นมาว่า ที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือ คุณไม่รู้ตัวหรอครับ ผมว่าเหมือนนักเขียนที่สิ้นหวังในชีวิตมากกว่า ยูมิ จริงหรอคะ เอาเถอะ จากนั้นได้ไปสั่งกาแฟ คนโทซีที่กำลังจะจ่ายเงิน ยูมิพูดขึ้นมาว่า ไม่ต้อง ฉันจ่ายเอง คนโทซีพูดว่า อีกแล้วเหรอ ทางด้านเซลล์ของยูมิ เซลล์นักเขียน ยูมิจ่ายอีกแล้วเหรอ เซลล์ขี้เหนียว เลี้ยงเลี้ยงเขาไปเถอะ งั้นเธอจะเอาเงินไปใช้กับอะไร เซลล์นักเขียน นี่เธอลืมช่วงเวลาตอนที่เป็นขี้เหนียวไปแล้วเหรอ เซลล์ขี้เหนียว นั้นไม่สำคัญเลยสักนิด เธอไม่มีแฟนด้วยซ้ำ เธอจะเอาเงินที่หามาได้ไปใช้กับอะไร เธอขังตัวเองอยู่ในห้อง ไม่ได้ใช้เงินด้วยซ้ำ เธอไม่ได้เดินทาง ไม่ได้บินไปที่ไหน ใช้ใช้ไปเถอะ จ่ายไปอย่าได้ลังเล เราหาเงินมาเพื่อใช้ ไม่ใช่หรอ กลับมาทางด้านยูมิกับคนโทซี คนโทซีพูดว่า คุณนักเขียนเป็นคนจ่ายมาทั้งอาทิตย์แล้ว ยูมิ ต่อไปฉันก็จะจ่ายค่ะ คนโทซี แต่ดูเหมือนว่าช่วงนี้คุณจะใช้เงินเยอะมากนะครับ ยูมิ ฉันเซ็นสัญญาเรื่องต่อไปเรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องห่วงไปหรอกค่ะ จากนั้นได้นั่งทำงานกัน คนโทซีถามยูมิว่า พวกคุณเลิกกันทำไม ถ้าคุณอึดอัด คุณไม่ต้องตอบก็ได้ครับ ยูมิตอบไปว่า มีเด็กฝึกงานมาสารภาพรักเขา แล้วเขาก็บอกว่าเขาหวั่นไหว เราถึงได้เลิกกัน คนโทซี จริงๆหรอครับ ทำไมเขาถึง ยูมิพูดแทรกว่า ไม่ไม่ เห็นแก่ฉัน อย่าด่าอะไรเขาเลยค่ะ เขาไม่ใช่คนที่สมควรจะถูกด่า ทำงานไปเถอะ หลังเลิกรากัน ทักษะการเขียนของยูมิก็พัฒนาอย่างก้าวกระโดด แล้วก็ไม่ได้มีแค่ยูมิที่เปลี่ยนไป ห้องห้องไทม์เป็นเกมที่ได้รับรางวัลชนะเลิศ เอส จี เอ และกระแสตอบรับเป็นอย่างมาก ทางด้านกูอง เขาได้เป็นประธานบริษัท และห้องห้องไทม์ก็เป็นเกมของเขา กูอุงที่กำลังเลือกเสื้อว่าจะใส่อันไหน หลุยเพื่อนของเธอก็มาบอกว่า ดูนี่สิ เว็บโนเวลที่กำลังดังในหมู่สาวๆตอนนี้ กูอุง แล้วยังไงจะให้ฉันทำอะไร หลุยพูดว่า ดูที่ชื่อนักเขียนสิ นักเขียนคิมยูมิ คิมยูมินี่ก็คือคิมยูมิคนนั้น ตอนที่แซอีเห็นตกใจมาก เธอเอานี่ให้ฉันดู กูอุง น่าจะเป็นคนที่ชื่อเหมือนกันมากกว่า มีคิมยูมิแค่คนเดียวหรอ หลุย ไม่ใช่ นี่คิมยูมิคนนั้นจริงๆ ฉันเข้าไปดูโปรไฟล์แล้ว นี่แฟนเก่านายจริงๆ คิมยูมิ แฟนเก่านาย มาเจอกันอีกที เธอก็เป็นนักเขียนไปแล้ว นายบอกว่าเธอเขียนเก่ง แล้วเธอก็ได้เป็นนักเขียนจริงๆ ไม่ตกใจหรอ ติดต่อเธอไปสักครั้งสิ ส่งข้อความไปแสดงความยินดีหลังจากที่นายหายไปนาน กูอุง เป็นบ้าไปแล้วหรือยังไง ทำไมฉันต้องทำแบบนั้นด้วย จากนั้นเดินไปสัมภาษณ์กับนักข่าว นักข่าว ยินดีด้วยอีกครั้งนะคะ ที่ได้รับการเสนอชื่อเป็นหนึ่งในสิบสุดยอดนักพัฒนาของปีที่แล้ว ฉันจะขอจบการสัมภาษณ์ด้วยคำถามนี้นะคะ คุณไปได้แรงบันดาลใจทั้งหมดนี้มาจากไหนคะ คุณไม่ยอมแพ้ ถึงแม้จะล้มละลาย อะไรที่เป็นแรงขับเคลื่อนให้คุณมาถึงจุดๆนี้ ภายในระยะเวลาแค่สองปี กูอุง แรงขับเคลื่อนหรอครับ ทางด้านเซลล์ของกูอุง เซลล์อารมณ์ ไม่ใช่เงิน ตอนที่หาเงินได้เยอะๆ เขาก็ไม่ได้ทำงานหนักขนาดนี้ เซลล์เหตุผล งั้นเราควรตอบว่ายังไงล่ะ นี่ เอ ไอ บอกคำตอบที่ดีที่สุดให้เราหน่อยสิ เอ ไอ แรงที่ขับเคลื่อนอุงก็คือ ส่วนลึกภายในใจค่ะ จากนั้นเซลล์เหตุผลกับเซลล์อารมณ์ เดินไปที่ห้องส่วนลึกในใจของอุง และได้พบกับรูปถ่ายของยูมิ ที่ถ่ายตอนที่เป็นแฟนกัน และตอนที่กูอุงใจสลาย เซลล์เหตุผลพูดขึ้นมาว่า แบบนี้นี่เอง งั้นถ้าเราเอาสองความจำนี้มารวมกันคือ ความรัก เซลล์ความรัก ใคร ใครมาแตะต้องบาดแผลของอุงอีก กลับมาทางด้านของกูอุง นักข่าว ถ้ามันยากไป คุณไม่ต้องตอบก็ได้นะคะ กูอุงตอบไปว่า สิ่งที่ทำให้ผมเดินหน้าคือ ความรัก ความรักที่มีต่อเกม นักข่าว อ๋อ คุณหมายถึงเกมของคุณนี่เอง ฉันเข้าใจแล้วค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ ทางด้านเซลล์ของกูอุง เซลล์เหตุผล อย่าเปิดเข้ามาในนี้อีกเลย ทุกครั้งที่เรากลับมาที่นี่ ทั้งหมู่บ้านจะวุ่นวาย เซลล์อารมณ์ แต่เราได้ยินว่ายูมิเป็นนักเขียนไปแล้ว เซลล์เหตุผล มันไม่เกี่ยวอะไรกับอุงสักหน่อย ยังไงเราก็ไม่ได้เจอกันอยู่แล้ว เซลล์อารมณ์ จริงหรอ เซลล์เหตุผล ลืมไปแล้วหรอ วันนั้นเมื่อสองปีก่อน ย้อนไปเมื่อสองปีก่อน กูอุงกลับจากพบยูมิพร้อมกับหม้อหุงข้าวและโปสเตอร์ และหยิบโทรศัพท์ส่องไอจีของยูมิ และได้เห็นรูปคู่ยูมิกับบาบิ เซลล์เหตุผล ฉันรู้จักเขานี่ ฉันเคยเห็นเขาที่ไหนนะ ใช่ ผู้ชายคนนั้น คนที่อยู่ในรถของอูกี คนที่ใส่เสื้อให้ยูมิ คนที่ทำให้อุงรู้สึกน่าสมเพชที่ป้ายรถเมล์ คนที่เอาแต่วนเวียนอยู่รอบตัวยูมิ ฉันจำชื่อเขาได้แล้ว บา บา บาบิ ใช่แล้ว ยูบาบิ ตอนนั้นแหละที่เราตัดสินใจ จะประสบความสำเร็จให้ได้ แล้วเราก็จะไม่มีวันติดต่อไปหายูมิอีก กลับมาภาพปัจจุบัน กูอุงกำลังขับรถและบังเอิญได้เห็นป้ายโฆษณาเรื่องที่ยูมิเขียน ก็เลยกลับรถและไปร้านหนังสือ พอถึงร้านหนังสือ กูอุงมุ่งหน้าไปที่นิยายของยูมิ และได้หยิบขึ้นมาดูและพูดว่า ทำได้ดีเลยนะคิมยูมิ จากนั้นเหมาหนังสือของยูมิทั้งหมดกลับบ้าน ทางด้านยูมิ ยูมิกำลังไปร้านหนังสือ เพื่อแอบดูปฏิกิริยาของคนที่อ่านหนังสือของเธอ และมีความสุขเวลามีคนให้ความสนใจหนังสือของเธอ ยูมิมองไปที่หนังสือของตัวเอง ตกใจ หนังสือหายไปไหนหมด พนักงานเห็นแบบนั้นรีบมาถามว่า ตามหาอะไรอยู่หรือเปล่าคะ ยูมิ ฉันตามหาหนังสือ มันเคยอยู่ที่นี่ พนักงาน หนังสือชื่ออะไรคะ ยูมิ มิวส์ที่รักค่ะ พนักงาน อ๋อ หนังสือขายหมดไปแล้วค่ะ ยูมิ ขายหมดเลยหรอคะ พนักงาน ค่ะ พรุ่งนี้ถึงจะมีมาเพิ่ม ขอโทษด้วยนะคะ ยูมิได้ยินแบบนั้น ดีใจ ไม่คิดว่ามันจะขายดี ตอนที่ยี่สิบแปด คุณเชื่อในโชคชะตาไหม ยูมิกำลังดูคนที่มาคอมเมนต์เรื่องของเธอ หน้าตาดูยิ้มแย้มาก พอเลื่อนไปเจอคอมเมนต์ที่ว่า ไม่สนุกเลยสักนิด สีหน้าเครียดก็มาและพูดว่า พวกเขาบอกว่าไม่สนุกหรอ ทางด้านเซลล์ของยูมิ เซลล์เหตุผล ดูเขาสิ เขาเข้ามาในหัวยูมิ เซลล์อารมณ์ เพราะนายสภาพอากาศถึงได้เพี้ยนแบบนี้ อะไรกัน ตัวเขาใหญ่ขึ้น เซลล์เหตุผล ความคิดเชิงลบ มีพลังมากกว่าความคิดปกติ ยิ่งให้ความสนใจมากเท่าไหร่ เขาก็จะยิ่งแข็งแกร่งขึ้น กลับมาทางด้านของยูมิ ยูมิพูดกับตัวเองว่า มันไม่สนุกตรงไหน มันแย่มากถึงกับต้องพูดแบบนี้เลยหรอ นี่ต้องเสียเงินเข้ามาอ่านนะ ยังไงก็เถอะ มีคนชอบ ก็ต้องมีคนที่ไม่ชอบ อย่าไปสนใจเลย จากนั้นออกไปคุยงาน คอนโทรซีส่งข้อความหายูมิว่า คุณนักเขียน มาถึงร้านแล้วหรอครับ ผมจะมาสายสิบนาที ขอโทษด้วยนะครับ ยูมินั่งรอ สักพักคอนโทรซีมาถึง ยูมิถามว่า ยุ่งมากใช่ไหมคะ คอนโทรซีตอบไปว่า ช่วงนี้งานผมเยอะมากครับ คงจะพูดกันปากต่อปากว่า รูปของผมสวย งั้นวันนี้ผมขอกลับก่อนเวลานิดหน่อยได้ไหมครับ ยูมิถามไปว่า ทำไมคะ คอนโทรซีตอบไปว่า หลังจากนี้ผมมีประชุมที่สำคัญมากๆ ถ้าทุกอย่างผ่านไปด้วยดี ผมจะไม่ได้เป็นแค่นักวาดภาพประกอบเว็บโนเวลแล้ว ยูมิรีบพูดว่า ได้ยังไงล่ะคะ แล้วมิวส์ที่รักของฉันล่ะคะ คอนโทรซี ผมยังทำอยู่ครับ คุณก็เห็นแล้วนี่ครับ มีแต่คนชมว่ารูปผมสวย ผมจะทำงานให้คุณไปจนจบ ไม่ต้องห่วงครับ ยูมิ ขอบคุณนะ คนโทซีได้หยิบหนังสือออกมาและโชว์ให้ยูมิดูและพูดว่า รู้จักคนคนนี้ไหมครับ ช่วงนี้เขากำลังมาแรง วันนี้ผมจะไปประชุมกับเขา รู้จักฮงฮงไทม์ใช่ไหม ที่ฮิตมาตั้งแต่ปีที่แล้ว คนคนนี้ดังเป็นพลุแตกเพราะเกมเกมนี้ แล้วที่สำคัญไปกว่านั้น เขาอยากให้ผมทำงานกับเขาในซีซั่นสอง ยูมิ อ๋อ เขาดูดีจัง เขาประสบความสำเร็จจริงๆ โคโทซีได้ยินแบบนั้นแล้วถามว่า รู้จักเขาหรอครับ ยูมิ ก็นิดนึง คนโทซี รู้จักกันยังไง สนิทกันหรอครับ งั้นผมพูดถึงคุณได้ไหม นี่สำคัญกับผมจริงๆนะ ยูมิ พูดถึงฉันไม่น่าจะช่วยอะไรได้นะคะ ในอนาคตอาจจะดีกว่าถ้าคุณทำเหมือนไม่รู้จักฉัน คนโทซี อะไรกัน แปลกนะเนี่ย อย่าบอกนะว่าประธานกูอุงกับคุณนักเขียน เขาไม่ใช่แฟนเก่าคุณหรืออะไรใช่ไหมครับ ยูมิตอบไปว่า ใช่ค่ะ เขาเป็นแฟนเก่าฉัน คนโทซี อะไรกัน คนสร้างฮงฮงไทม์เป็นแฟนเก่าคุณนักเขียนหรอครับ เป็นไปไม่ได้หรอก ผมไม่เชื่อ แฟนเก่าคุณก็หล่อเหมือนกัน คนที่ประสบความสำเร็จขนาดนี้ก็เป็นแฟนเก่าคุณหรอครับ เป็นไปไม่ได้ รู้ไหมครับว่าเขาหาเงินได้มากขนาดไหน หรือว่าคุณนักเขียนจะมีเสน่ห์มากๆ แต่ผมเป็นคนเดียวที่มองไม่เห็นหรอ งั้นต้องเป็นเสน่ห์ที่ผมไม่รู้ ยูมิ เรื่องนั้นคิดในใจก็ได้ค่ะ อย่าพูดออกมาดังๆ ฉันขอร้อง โคโทซี ผมไม่เข้าใจ ยูมิ ตอนเขาคบกับฉัน เขาไม่ได้ประสบความสำเร็จเหมือนตอนนี้ แต่ฉันดีใจกับเขาจริงๆ เขาทำงานหนักมาก ยังไงก็เถอะ ถ้าคุณคิดว่าจะพูดถึงฉันกับเขา ก็อย่าทำแบบนั้นเลยค่ะ โคโทซี โอเค ผมจะไม่ทำแบบนั้น ทางด้านกูอุง กูอุงได้ประชุมเรื่องเกม หนึ่งในนั้นมีคนโทซีอยู่ด้วย พอประชุมเสร็จกำลังจะขึ้นรถ คนโทซีรีบวิ่งมาเคาะประตูรถและพูดว่า ช่วยไปส่งผมที่สถานีรถไฟหน่อยได้ไหมครับ อากาศหนาว ถ้าเดินไป ผมกลัวจะเป็นหวัด กูอุง ขึ้นมาสิ และถามว่าพักอยู่แถวไหนครับ โคโทซี บ้านผมอยู่พังฮวาดง แต่ผมกำลังจะไปกวางฮวามุนครับ พี่พูดธรรมดากับผมเถอะครับ และพูดอีกว่ารถสวยจังเลย ไม่อยากเชื่อเลยว่าผมจะได้ขึ้นมานั่งอยู่บนรถคันนี้จริงๆ และหันไปมองเบาะหลัง และได้เห็นหนังสือที่ยูมิเขียนเต็มไปหมด และพูดว่า พี่ครับ พี่เชื่อในเรื่องโชคชะตาไหมครับ ผมคิดว่าโชคชะตาทำให้เราเจอกัน กูอุงได้ยินแบบนั้นแล้ว งง ทางด้านยูมิ ยูมิได้ไปดูหนังสือของตัวเองที่ร้านหนังสือ จากนั้นข้อความเข้าจากคนโทซีว่า ผมได้เจอกับเส้นทางแห่งความสำเร็จก็เพราะคุณนักเขียน ตอนนี้อยู่ไหนครับ กลับบ้านไปแล้วหรอครับ ยูมิพิมพ์ตอบไปว่า ยังเลย ตอนนี้ฉันอยู่ที่ร้านหนังสือ ทางด้านเซลล์ของกูอุง เซลล์ความรักที่นอนป่วยอยู่นั้น มีเซลล์มาเคาะประตู เซลล์ความรักไปเปิดประตูและพูดว่า คุณเป็นใคร เซลล์โชคชะตา ยินดีด้วยนะคะ เรามาที่นี่เพื่อแจ้งข่าวดีให้กับคุณ คุณเชื่อในโชคชะตาไหมคะ เซลล์ความรักปิดประตูใส่และพูดว่า ฉันเบื่อที่จะได้ยินเรื่องโชคชะตาเต็มทนแล้ว เซลล์โชคชะตาไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะถ่ายทอดข่าวดีไปยังหมู่บ้านอุง เซลล์หมู่บ้านนี้ชอบอะไรที่เป็นเหตุผล พวกเขาไม่เชื่อในโชคชะตา เราพยายามให้มากกว่านี้ อย่าเพิ่งถอดใจ มาเริ่มกันใหม่ และเคาะประตูอีกครั้ง เซลล์ความรักตะโกนว่า ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่เชื่อ กลับมาทางด้านของกูอุง กูอุงที่กำลังนั่งรอคนโทซีในรถอยู่นั้น และพูดขึ้นมาว่า เขาบอกว่าจะไปเข้าห้องน้ำ ทำไมถึงไม่ออกมาสักที เจอกันครั้งแรก นี่ไม่เกินไปหน่อยหรอ จากนั้นยูมิเดินมาเคาะประตูรถ กูอุงเปิดหน้าต่าง พอเห็นแบบนั้นแล้วตกใจ ยูมิตกใจเช่นกันและพูดว่า ฮะ อุงหรอ ตอนที่ยี่สิบเก้า มิวส์ที่รัก ทางด้านเซลล์ของกูอุง จะมีการประกอบพิธีศักดิ์สิทธิ์ขึ้นในถ้ำลึกของหมู่บ้าน นี่คือเซลล์ที่เป็นตำนาน เซลล์ผู้นำสมาธิสูงสุด เซลล์เหตุผล เอาล่ะ อุงไปทำงานแล้ว เรามาปลุกเขาดีกว่า เซลล์อารมณ์ เขาตื่นเองไม่ได้หรอ เซลล์เหตุผล ไม่ได้ พลังพิเศษของเขาจะแสดงให้เห็นผ่านการทำพิธีเท่านั้น ต่อจากนี้เราจะเริ่มทำพิธีเพื่อปลุกผู้นำสมาธิสูงสุด จงตื่น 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 เอาล่ะ เตรียมกาแฟได้ ใช้การดริปกาแฟแทนที่จะเป็นแบบเอสเปรสโซ่ ชงกาแฟเสร็จ ก็เริ่มทำความสะอาดคีย์บอร์ด เช็ดถูอย่าให้เหลือคราบน้ำมันหรือรอยฝุ่น ต่อไปก็ตรวจสอบปัญหาเรียลไทม์ทั้งหมด ต่อไปก็เช็คกระดานข่าว เช็คชุมชนเกมออนไลน์ตามลำดับ ถ้าหลังจากที่ทำทุกอย่างเสร็จแล้ว ในที่สุดเขาก็ลืมตา กิจวัตรประจำวันในตอนเช้า คือพิธีปลุกสมาธิของอุง แต่จำไว้ให้ดีผู้นำสมาธิสูงสุด อ่อนไหวต่อสิ่งเร้ามาก ถ้ามีใครสักคนมาคุยกับเขาขณะที่ใช้สมาธิ เขาจะกลับไปหลับทันที ทางด้านกูอุง กูอุงพูดกับตัวเองว่า ไม่รู้แล้ว ฉันจะไปประชุม ไปกินข้าวเที่ยง แล้วช่วงบ่ายค่อยกลับมาทำงานต่อ จากนั้นเหลือบไปมองหนังสือของยูมิ ทางด้านของยูมิ ยูมิเดินไปเคาะประตูรถ กูอุงซึ่งอยู่ในรถก็เลยเปิดกระจกรถ ยูมิตกใจ อุงเองก็ตกใจ ยูมิพูดขึ้นมาว่าฮะอุงเหรอ ตายแล้ว ทำไมนาย หรือว่านายมากับคนโทซีใช่ไหม ฉันมาเพราะเขาบอกว่าอยู่ในรถคันนี้ ทางด้านเซลล์ของกูอุง เอ ไอ เตือน ฉุกเฉิน ฉุกเฉิน คิมยูมิปรากฏตัว เซลล์อารมณ์ อะไรกัน คิมยูมิมาโผล่ที่นี่ได้ยังไง มันกระทันหันเกินไป เซลล์เหตุผล ใจเย็นๆ ไม่มีเหตุผลอะไรให้ตื่นเต้น เขาไม่ใช่องค์ที่น่าสมเพชคนเก่าอีกต่อไปแล้ว เซลล์อารมณ์ จริงด้วย เขาไม่น่าสมเพชอีกแล้ว เซลล์เหตุผล ใช่ ใจเย็นๆ เท่เขาไว้ แล้วทักทายเธออย่างมั่นใจ กลับมาทางด้านยูมิกับกูอุง กูอุงพูดขึ้นมาว่า ไม่ได้เจอกันนาน ฉันตกใจจริงๆนะ จากนั้นเดินลงจากรถ ยูมิถามว่า นายมากับคนโทซีใช่ไหม จู่ๆเขาก็ติดต่อมาหาฉัน กูอุง ใช่ ตั้งแต่วันนี้เขาจะไปทำงานที่บริษัทกับฉัน แล้วเธอรู้จักเขาได้ยังไง ยูมิตอบไปว่า เขาเป็นนักวาดภาพประกอบหนังสือของฉัน แล้วเขาหายไปไหนล่ะ กูอุง เขาบอกว่าปวดท้อง เลยขอตัวไปเข้าห้องน้ำ ยังไงก็ดีใจที่ได้เจอเธอนะ ยูมิ ดีจริงๆนะ ทางด้านเซลล์ของกูอุง เซลล์เหตุผล ทำได้ดีมาก นายรับมือได้อย่างปลอดภัย เอ ไอ การค้นพบพิเศษ คิมยูมิสวยขึ้น เซลล์เหตุผล นั้นมันเกี่ยวกับอุงตรงไหน ลืมไปซะ ไหนๆเราก็เจอเธอแล้ว มาเริ่มอวดสิ่งที่เรามีดีกว่า ให้เธอได้เห็นความสำเร็จที่เปล่งประกายของอุง กลับมาทางด้านกูอุงกับยูมิ กูอุงทำเป็นโชว์นาฬิกาและถามว่า เธอสบายดีใช่ไหม ยูมิ อืม ฉันสบายดี นายล่ะ กูอุง เอามือไปแตะที่รถและตอบไปว่า ก็ดี อย่างที่เห็น ยูมิ รถนายสวยจริงๆนะ กูอุง หรอ นี่คันที่สองแล้วนะ ยูมิ ฉันได้ยินแล้วล่ะ เกมที่นายสร้างประสบความสำเร็จ กูอุง ไม่ขนาดนั้นหรอก นิดหน่อยเอง แต่ก็ดีกว่าแต่ก่อน ฉันมีแค่เงินมากขึ้น แต่อย่างอื่นก็เหมือนเดิม เพราะฉันยุ่งมาก มันวุ่นวายมาก เพราะเพิ่งตีตลาดเมืองนอก ยูมิ เมืองนอกด้วยหรอ กูอุง อืม ตอนนี้ไปได้สวย ในญี่ปุ่นและฟิลิปปินส์ จะเปิดตัวในอเมริกาปีนี้ ยูมิ จริงหรอ กูอุง อ๋อ ใช่สิ ฉันยังไม่ได้ให้นามบัตรเธอเลย และล้วงกระเป๋าเสื้อปรากฏว่าไม่มีนามบัตร และพูดว่า แย่จัง ฉันไม่ได้เอานามบัตรมา ยูมิ ต่อให้ไม่มี ฉันก็รู้ ฉันรู้ว่านายน่าทึ่งแค่ไหน ฉันอ่านสัมภาษณ์ของนายแล้ว นายสุดยอดมาก ยินดีด้วยนะ ฉันรู้ว่าสักวันหนึ่ง นายจะประสบความสำเร็จ กูอุง ฉันก็ยินดีด้วย ฉันได้ยินว่าตอนนี้เธอเป็นนักเขียน ยูมิ ใช่ แต่ถ้าเทียบกับนาย ไม่มีอะไรให้ยินดีหรอก ฉันยังเป็นแค่นักเขียนมือใหม่ สักพักคนโทซีก็มาและพูดว่า ผมปวดท้องนะครับ พวกคุณเจอกันแล้ว ยูมิ เราทักทายกันแล้ว คนโทซี อ๋อ พวกคุณสองคนรู้จักกันแล้ว และหันไปคุยกับกูอุงว่า ผมเจอคุณนักเขียนแล้ว ผมจะลงตรงนี้เลย พี่ไม่ต้องไปส่งผมที่สถานีรถไฟแล้ว กูอุง งั้นหรอ ฉันไปก่อนนะ คนโทซี งั้นพรุ่งนี้เจอกันที่บริษัทนะครับ จากนั้นกูอุงขับรถไปและพูดกับตัวเองว่า ตลกดี นี่มันตลกจริงๆ เรามาเจอกันแบบนี้ได้ยังไง ทางด้านเซลล์ของกูอุง เซลล์เหตุผล อะไรกัน ทำไมใจเขาเต้นแรงแบบนี้ เป็นบ้าไปแล้วหรอ และวิ่งไปหาเซลล์ความรัก นี่อย่าใจเต้นแรง เพราะคนที่มีแฟนอยู่แล้ว ออกมาข้างนอกเดี๋ยวนี้ เซลล์หัวใจ นี่เซลล์เหตุผล ระวังให้ดี อย่าล้ำเส้นเด็ดขาด หัวใจอยู่นอกเหนือการควบคุมของนาย รู้ใช่ไหมว่า ไม่มีอะไรที่นายทำได้ เซลล์เหตุผล น่าโมโหจริงๆ สักพักมีเสียงเตือน แจ้งเหตุฉุกเฉิน เกิดอุบัติเหตุขึ้น เซลล์เหตุผลรีบวิ่งไปหาเซลล์ศักดิ์ศรีและถามว่า เกิดอะไรขึ้น เซลล์ศักดิ์ศรี นี่ดูนี่สิ เราเจอความรู้สึกอาลัยอาวรณ์สี่สิบกิโลในท้ายรถคันนี้ ถ้ามากขนาดนี้ เขาอาจจะกลับไปหาเธอ เซลล์เหตุผล ว่าไงนะ แบกความรู้สึกอาลัยอาวรณ์ไว้สี่สิบกิโลเลยหรอ จากนั้นพาเซลล์จิตสำนึกไปสอบสวนและพูดว่า นี่เธอไม่ควรทำแบบนี้ นี่จะทำให้เขาเจ็บปวดได้มากถึงหกเดือน เซลล์จิตสำนึก ยูมิสวยขึ้นตั้งเยอะ เซลล์เหตุผล หุบปากเจ้าบ้านี่ ยังตั้งสติไม่ได้ใช่ไหม นายคิดจะส่งความรู้สึกพวกนี้ไปที่ไหน เซลล์จิตสำนึก ฉันจะส่งไปบ้านความรัก เซลล์ความรักที่นอนป่วยอยู่นั้น มีเซลล์มาเคาะประตูและถามว่า บ้านเซลล์ความรักใช่ไหม อย่าปล่อยความรู้สึกพวกนี้ให้เสียเปล่า เซลล์ความรัก ฉันบอกแล้วไง ว่าฉันไม่เชื่อในโชคชะตาอีกแล้ว โชคชะตาแล้วยังไงล่ะ คิมยูมิมีแฟนแล้ว เซลล์เหตุผลวิ่งมาหาและพูดว่า ก็นั่นสินะ นี่พวกนายใครซ้ำเติมเซลล์ความรักที่น่าสงสาร พวกนายเห็นนี่ไหม รอยช้ำที่ตาเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้ รอยขีดที่ได้เกิดจากความเจ็บปวดที่ได้รับจากยูมิ พวกนายพยายามจะทำอะไร เขาเกือบจะหายดีแล้ว อย่ามาเข้าใกล้ความรักอีก กลับมาทางด้านของกูอุง กูอุงพูดกับตัวเองว่า นั่นสินะ โชคชะตาอะไรล่ะ จากนั้นจะเดินไปประชุม ระหว่างนั้นเห็นคนโทซีที่นั่งทำงานก็เลยเข้าไป คนโทซีพูดขึ้นมาว่า นักเขียนคิมยูมิตอนนี้เธอไม่มีแฟนแล้วครับ พวกเขาเลิกกันแล้วเมื่อหลายเดือนก่อน กูอุงได้ยินแบบนั้นแล้ว แล้วถามว่า เลิกกันแล้วหรอครับ คอนโทซี เพราะฉะนั้นตอนนี้นักเขียนคิมยูมิโสดสนิทเลยครับ ทางด้านเซลล์ของกูอุง เซลล์เหตุผล ชี้ไปที่หน้าเซลล์ความรักและพูดว่า หน้านาย เซลล์ความรัก หน้าฉันหรอ หน้าฉันทำไม และรีบไปส่องกระจก นี่มันแปลกจริงๆ หลังได้ยินว่าตอนนี้ยูมิโสดแล้ว แผลที่ต้องใช้เวลารักษาเป็นปีก็หายเป็นปลิดทิ้ง ความโกรธที่อยู่ในใจอุงก็หายไปด้วย คำพูดเดียวช่วยชีวิตอุงไว้ กลับมาทางด้านกูอุงกับคนโทซี กูอุง ผมพูดธรรมดากับคุณได้ไหม คนโทซี ได้อยู่แล้วครับ กูอุง ฉันมีเรื่องอยากจะขอร้องนาย ช่วยฉันหน่อยได้ไหม คนโทซี จะให้ผมช่วยอะไรครับ บอกผมมาเถอะครับ กูอุง เพราะเราเพิ่งรู้จักกัน จะมาขอให้ช่วยเหลือแบบนี้มัน คนโทซีพูดแทรกว่า อยากกลับไปคืนดีกับนักเขียนคิมยูมิใช่ไหมครับ ใช่ไหม ตอบผมมาเถอะครับ ถ้าอายไม่กล้าตอบ งั้นมา high five กันไหมครับ high five กูอุงยกมือขึ้น high five กับคนโทซี คนโทซี โอเค ได้รับสารแล้ว ผมบอกพี่แล้วใช่ไหม ว่านี่คือโชคชะตา เซลล์เหตุผล ใช่ อุงยอมรับแล้วว่ายูมิมีความหมายกับอุง แล้วยูมิจะรู้สึกยังไง อุงจะมีโอกาสไหม ทางด้านยูมิ ยูมิกำลังชงกาแฟ อีดาเพื่อนของเธอโทรมา ยูมิรับสายและพูดว่า โทรมาทำไมตั้งแต่เช้า อีดา นี่ รู้ไหมเมื่อกี้ฉันเจอใคร ยูมิ ใคร อีดา ยูบาบิ ยูบาบิกลับมาทำงานที่สำนักงานใหญ่ เป็นหัวหน้าทีมแผนกการตลาด ยูมิได้ยินแบบนั้นแล้ว บาร์บี้กลับโซหรอ มือไม้อ่อนขึ้นมาทันที อี พี นี้ก็จบเท่านี้ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะทุกคนกับ อี พี นี้ เป็น อี พี ที่ไม่มีบาร์บี้อยู่ในซีนเลย มาโผล่อีกทีจะจบ อี พี แล้ว อี พี หน้าเรามาลุ้นกันว่ายูมิกับบาร์บี้จะได้เจอกันไหม ถ้าเจอกันจะทำตัวยังไง ฝากกดติดตามรอไว้เลยนะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ